เสียงไม่มีอะไรนะคะจะได้เห็นแต่ภาพเนาะเพราะว่าตรงนี้ไฟคุณแม่มืด
นะคะบาร์บีคิว เสร็จแล้วค่ะ บาร์บีคิว บาร์บีคิวสำหรับเด็กๆ